สวัสดีครับ อ่าก็วันนี้มาพบกับผมนรินทร์นะครับใน อี พี ที่ สิบสาม นะครับในเรื่องของอ่าวิศวะฉลาดเลือกของเรานั่นเองนะครับกับวันเสาร์ช่วงก่อนเที่ยงของเรานะครับก็จะเป็นคลิปสาระ ความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์อะไหล่นะครับที่บางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อแพงก็ได้เพียงแค่เรามีความรู้ในตัวของสินค้าในตัวผลิตภัณฑ์เราก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของเราได้นะครับก็วันนี้เรายังคุยในเรื่องของ coupling อยู่เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกอย่างที่เคยกล่าวไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆ coupling มันมีเยอะมากๆนะครับเราก็พยายามหั่นแล้วก็ซอยย่อยออกมาที่มันจำเป็นจำเป็นเท่านั้นเองแล้วก็ มันต้องดูความสอดคล้องหลายๆอย่างครับเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องของการหาง่ายนะครับหาง่ายในที่หมายความว่าลูกค้าสามารถไปซื้อแล้วก็หาใช้เนี่ยค่อนข้างจะมีขายได้โดยที่ถ้าบางตัวที่มันหายากเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามานำเสนอนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอเราแนะนำไปบอกเรียบร้อยดีหมดแล้วปุ๊บเนี่ยพอไปหาซื้อเนี่ยต้องสั่งจากเมืองนอกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องรอสินค้านานอันนี้เราอาจจะ เป็นเคส by เคสไปนะครับแต่สิ่งที่เรามาพูดวันนี้เนี่ยเราก็พยายามหาที่มันแบบ ใช้กันเยอะหลากหลายนะครับมันอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Coupling MT MT นะครับซึ่งไอตัวนี้จะเป็นแบบ Hyper Flex นะครับเขาเรียกกันว่าอย่างนั้นนะครับคือ Hyper Flex คือลักษณะเนี่ยการจะทำงานแบบที่แรงบิดสูงๆแล้วก็แรงบิดแรงกระชากเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยก็กลับมาที่เดิมครับ coupling เนี่ยเนื่องจากว่าอุปกรณ์หลักๆเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับก็คือจะมีไอตัวที่เป็น hub มันนะครับตัวนี้ นี่ตัว hub มันนะครับ hub มันหรือว่าตัวดุมเนี่ยก็จะมีสองอันนะครับแต่มันจะเรียกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนั่นแหละก็คือมันสลับกันซ้ายขวาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สองก็คือมีตัวยางนะครับตัวยางยอยตัวนี้นะครับซึ่งไอตัวยางยอยตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่สองแบบให้เลือกใช้กันนะครับผมบอกก่อนแล้วกันนะครับไอตัวเหล็กวัสดุตัวนี้เนี่ย มันทำมาจากไอตัว cast nylon นะครับก็คือ material ของมันเนี่ยคือ เอฟ ซี สองร้อยนะครับมันเป็นเหล็กหล่อนั่นเองนะครับตัวนี้นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับ material ก็จะเป็น เอฟ ซี สองร้อยนะครับซึ่ง ขออนุญาตยกชีตขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าจริงๆข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่จริงๆข้อมูลตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีลงที่หน้าเว็บไซต์เราด้วยเหมือนกันนะครับสามารถไปติดตามแล้วก็ไปดูข้อมูลเบื้องต้นที่หน้าเว็บไซต์เราได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่าก็คือตัว Material ก็จะเป็น Grey หรือ Cast Iron ที่ Material ที่บอก เอฟ ซี อ่าสองร้อยนะครับที่บอกนะครับแล้วก็ไอตัวยางยอยตัวนี้นะครับ ตัวยางยอยตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่สองเกรดด้วยกันนะครับก็คือตัวที่เป็น rubber นะครับ rubber หรือว่า natural rubber นั่นเองนะครับเป็นยางธรรมชาตินะครับตัวนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นที่เป็น พี ยู นะครับซึ่งไอตัว ยาง rubber natural เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับถ้าเกิดเราเห็นหรือว่าไปแกะตามยอยตามเครื่องจักรหรือว่าไปดูตามที่ร้านขายเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็อนุมานเบื้องต้นว่าเป็นตัว natural rubber ได้เลยนะครับหรือยางธรรมชาตินั่นเองนะครับก็จะมีเกรดคุณสมบัติของเขานะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น พี ยู นะครับยูริเทนนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้การทำงานมันดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการใส่สารนะครับเชิงวิศวกรรมเข้าไปนะครับส่วนผสมของเข้าไปซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ยูริเทนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สามสีด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นสี green blue แล้วก็ สีแดงนั่นเองนะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ย จะสามารถ ทำงานได้ดีนะครับที่ความแข็งเนี่ยเก้าร้อยสามสิบสอง ชอ เอ นะครับซึ่งปกติเนี่ยแข็งเนี่ย แปดสิบ เก้าสิบ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอันนี้คือความแข็งที่ เก้าร้อยกว่าชอเลยนะครับชอ เอ นะครับหน่วยของความแข็งของ ยางหรือว่า rubber นะครับ แล้วก็ทำงานที่อุณหภูมินะครับลบสี่สิบถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้สามารถตัว coupling เนี่ยไปใช้ในงานที่ติดลบก็ได้นะครับ แล้วไปใช้ในงานที่อุณหภูมิสูงก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ทนแรงบิดได้ดีนะครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิวตันเมตรถึง สองพันห้าร้อย นิวตันเมตรจะเห็นว่าช่วง range เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับกว้างในที่หมายความว่า ถึงแม้จะใช้ตัวเล็กนะครับไปจนถึงตัวใหญ่เนี่ยก็สามารถครอบคลุมได้ในตัว เอ็ม ที ที่เป็น Hyper Flex แบบนี้นะครับเนาะ นี่ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับไอตัว coupling เนี่ยเราต้องรู้สองค่าเองนะครับก็คือค่า alignment นะครับ alignment ในนี้หมายความว่าในแนวเส้นเพลาสองฝั่งนะครับมันอยู่ตั้ง alignment เดียวกันไหมนะครับค่าที่ยอมรับได้ของไอตัว coupling เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือค่าเยื้องศูนย์นะครับปกติแล้วเนี่ยเพลาเนี่ยสองข้างเนี่ยไม่มีทางตรงกันเป๊ะถึงจะตรงกันได้ก็จริงนะครับแต่มันต้องใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างจะ precision หรือว่าความละเอียดสูงมากๆซึ่งการติดตั้งหน้างานนะครับต้องบอกติดตั้งหน้างาน technician ไม่สามารถที่จะตั้งได้เป๊ะขนาดนั้นถึงแม้มันจะถอดออกมาเนี่ยหรือการใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการขยับนิดนึงฉะนั้นเราต้องมีค่า clearance ตรงนี้ไว้นะครับก็คือค่ามุมในการเยื้องศูนย์นะครับหมายความว่ามุมสองฝั่งเนี่ยเยื้องศูนย์เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับซึ่ง ตารางของ เอ็ม ที ตัวนี้นะครับค่าเยื้องศูนย์นะครับ ของเราหน้าเว็บไซต์ก็จะมีบอกไว้ให้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าดูในในกล้องตัวนี้อาจจะไม่ชัดแต่เดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยผมจะขออ่านตัวนี้คร่าวๆให้เห็นก็ได้นะครับว่าสมมติตัว เอ็ม ที ห้าสิบ นะครับผมขอเรียกโค้ดง่ายๆแล้วกันว่า เอ็ม ที แล้วกันนะ เอ็ม ที ห้าสิบ เนี่ย อ่ามันสามารถ ขนานกันนะครับเพลาเนี่ยที่มันเยื้องศูนย์ก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ โอ้แค่หนึ่งมิลนี่ก็แทบจะเล็กมากนะครับแต่นี่เขารับได้เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเวลาเราเห็นการประกอบไอตัวยาง coupling ไปตรงนี้ครับ ค่อนข้างจะ fix และแน่นมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งในกรณี อันนี้อุณหภูมิที่ปกติถ้าอุณหภูมิที่สมมตินะครับอุณหภูมิที่แปดสิบหรือเก้าสิบตัวยางหรืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยพอมันเกิดความร้อนมันจะขยายตัวนะมันจะแน่นกว่านี้อีกนะครับอันนี้จะเห็นว่ายังพอเข้าเข้าได้นะครับ แต่พอไปใช้งานจริงเนี่ยถึงแม้อุณหภูมิปกติก็ตามนะครับใช้งานไปมันเกิดความร้อนทุกอย่างมันจะถูกขยายตัวนะครับขยายตัวแล้วเนี่ยมันจะแน่นฟิตกว่านี้อีกนะแทบจะไม่ขยับตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยระยะเยื้องศูนย์ถ้ามันมากเกินไปในกรณีที่บอกว่าหนึ่ง ผมอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพถ้ายิ่งแน่นมากเกินไปนะครับตัวยางนี่พอมันเบ่งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ขืนนะครับขืนมากๆฉะนั้นโหลดที่มันจะเจอคือหนึ่งมอเตอร์จะทำงานโหลดหนักขึ้นนะครับอันนี้ สิ่งแรกนะสองถ้ามอเตอร์ขับไหวนะครับขับไหวขับได้สิ่งที่จะชำรุดต่อมาก็คือตัว coupling ฉะนั้นตัว coupling ถ้าเราเลือกใช้ตัวที่เป็น พี ยู หรือว่ายูริเทนเนี่ยตามสเปคที่บอกโอเคถ้ามันรับได้ทนได้ ก็จะทน การใช้งานต่อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นวัสดุที่เป็นยาง ยางเนี่ยคุณสมบัติมันอาจมันจะด้อยกว่าไอตัวยูเรเทนอยู่แล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดการชำรุดได้ เดี๋ยวเรามาลองมาดูคลิปตัวอย่างกันนะครับว่า ตัวยาง coupling เนี่ยพอเวลามันใช้งานไปแล้วมันเกิดการสึกหรอนะครับจากการใช้งาน การใช้งานเนี่ยก็อย่างที่บอกคือมันก็มีอายุการใช้งานของมันอยู่ หรือการติดตั้งที่มัน ไม่ได้ center หรือไม่ได้ตามสเปคคุณสมบัติของมันเนี่ยด้วย สอง กรณีคือระยะเยื้องศูนย์นะครับ กับระยะเอียงทำมุมองศาเยื้องศูนย์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว ฝากน้องเตอร์เปิดคลิปตัวยอยที่มันสึกหรอนะครับให้ดูกันแล้วเดี๋ยวผมมาจะมาอธิบายทีหนึ่งว่าพอเป็นแบบนี้ต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วหรือยังไปรับชมคลิปกันได้ครับ อ่าก็ คลิปเมื่อกี้นะครับที่ทางน้องเตอร์ทีมงานเราเอาขึ้นมาให้ดูนะครับในไลฟ์เนี่ยจะเห็นว่า coupling เนี่ยพอใช้งานไปนะครับ มันจะเกิดการสึกหรอจากยิ่งบอกนะครับคือมันมีอยู่สามเหตุผลนั่นเองก็คือหนึ่งระยะ alignment เนี่ยไม่ได้ ตอนแรกใหม่ๆมันก็ได้อยู่นะพอมอเตอร์ขับไปปุ๊บมันจะเกิดการเค้นนะครับ stress เค้นเข้าไปแล้วมันจะเริ่มสึกเกิดการเบียดแล้วก็เสียดสีสึกไปก็จะถูกกินไปเรื่อยๆสองระยะเยื้องศูนย์นะครับพอมันไม่ตรงหรือว่ามันไม่ได้เป็นตามที่สเปคของตัวแต่ละอันบอกไว้ให้เนี่ยมันก็จะเกิดการเค้นเหมือนกันนะครับสามอุณหภูมิที่ใช้งาน อุณหภูมิยิ่งสูงนะครับตัวยางเนี่ยคุณสมบัติมันจะถูกเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้เกิดการสึกหรอได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีอายุการใช้งานของมันอยู่เช่นสามปีห้าปีนะครับมันก็จะพังไปอย่างในคลิปที่เห็นฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังฝืนและทำงานต่อไปถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับลอง เห็นว่าถ้าคลิปเมื่อกี้เนี่ยผมเอายอยยางเนี่ย หลวมๆนะครับเวลามันวิ่งนะครับ นะครับมันจะมีเหมือนระยะกึกนิดนึงแล้วถ้าเกิดมอเตอร์ถ้าเกิดตัวไหนวิ่งรอบจัดวิ่งเป็นพันปึ๊กนะครับ ถามว่าถ้ามันไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาก็ นี่ตัวฟันตัวนี้นะครับที่หลายๆลูกค้าเนี่ยที่ผมส่งมาให้ดูเนี่ยฟันตัวนี้จะหักนะครับเพราะมันเป็นเหล็กหล่อนะครับแล้วพอมันหักปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะพังและคุณจะต้องเปลี่ยนก็คือหนึ่งยางต้องเปลี่ยนอยู่ละแน่นอนสองต้องเปลี่ยนตัว body housing ตัวนี้อีกนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราดูแลดีๆนะครับเห็นว่ามัน ระยะมันไม่ได้ตัวนี้ต้องรีบเปลี่ยนยางเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องชำรุดต่อไปนะครับนะครับก็อันนี้คลิปที่ทางลูกค้าเนี่ยส่งมาให้เราดูนะครับเราก็บอกว่าโอเคเอามาสื่อสารให้กับทาง ลูกค้าในไลฟ์เรารู้ได้เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจากการใช้งานจริงอ่ะเราต้องพยายามเอามาให้เห็นภาพถ้าไม่เห็นภาพเนี่ย เราก็จะมองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันเวลามันพังหรือมันชำรุดเนี่ยยังไงนะครับเนาะแล้วก็การวัดไอตัว alignment เนี่ยวัดยังไงอย่างที่ผมเคยบอกนะครับก็คือ Alignment เนี่ย มันก็ใช้ตัวเหมือนโทษนะครับโฟพี่ขอฟุตเหล็กนะครับอ่า นะครับ นี่อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับการตั้ง alignment เนี่ยตั้งไม่ยากฉะนั้นก็คือเราวางทาบไว้ตรงนี้เลยครับอ้างอิงตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ที่สูงกว่านะครับกดไว้เลยนะครับแล้วมันจะมีช่องว่าง ช่องว่างของมันตรงนี้แหละที่เรา สามารถเอา feeler gauge เช็คได้นะครับอันนี้ในกรณีที่แบบเป็น manual หรือว่า เช็คง่ายๆแต่บางที่เนี่ยบางคนเขาจะใช้ตัวเซนเซอร์ไอเลเซอร์นะครับยิงเลยครับว่า alignment ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันต่างกัน diff กันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าฮะ เบื้องต้นก็จะประมาณแบบนี้นะครับซึ่ง ไอตัว ยาง coupling นะครับที่ตรงนี้มีตารางไว้เนี่ยก็จะมีบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าสมมติว่า คุณใช้ ปกติเนี่ยการคำนวณรอบเนี่ยมันจะได้คำนวณมาจากมอเตอร์แล้วก็การใช้งานอยู่แล้วนะครับว่าสมมติว่าคุณบอกว่า รอบของผมวิ่งไม่เกิน ห้าพัน ก็มาเลือกลงในตารางได้เลยนะครับว่าน่าจะใช้ตัว coupling ไหนเหมาะที่สุดแล้วก็ตัวยางยูริเทนเนี่ยมันทนแรงบิดอยู่ได้ที่เท่าไหร่หรือจะเป็นแบบเลือกแบบที่เป็นยาง rubber อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะซึ่งไอตัวที่เป็นยูริเทนเนี่ยมันจะรับแรงได้ดีกว่า rubber อยู่แล้วนะแต่ก็จะมีเรื่องของราคาที่มันสูงกว่าแต่มันสูงกว่านิดหน่อยครับไม่ได้เยอะแต่ อุณหภูมิการใช้งานเนี่ยมันจะมากกว่าอุณหภูมิการใช้งานเนี่ยจะดีกว่าที่เป็น rubber นะครับนะฮะแล้วก็ตัว coupling เนี่ยค่อนข้างจะ range กว้างนะครับมันมีตั้งแต่ MT ห้าสิบ จนถึง MT สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ MT ห้าสิบ นี่คือ ที่ต้องเรียกว่า MT ห้าสิบ เพราะว่ามันมันวัดจาก diameter เลยนะครับง่ายๆก็คือ MT ห้าสิบ วัดนะครับ diameter ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ นี่คือเป็นตัวน้องเล็กสุดละ ตัว MT สองสองห้าเนี่ยก็คือใหญ่ประมาณเกือบ ไม้บรรทัดละนี่เกือบฟุตหนึ่งนะครับตอนนี้คือตัวใหญ่สุดแล้วนะครับซึ่งยิ่งตัวใหญ่มันจะแปรผันตามไอตัวรอบรอบก็จะต่ำ ลองนึกดูนะครับตัวใหญ่ๆวิ่งหมุนรอบ ห้าพัน เนี่ยมันทำงานค่อนข้างจะไม่ค่อย safety แล้วก็ยากฉะนั้นเนี่ยตัวใหญ่รอบมันก็จะลดลงมาอยู่เหลือที่ประมาณ สองพันสามร้อย รอบ Max Speed ที่มันรับได้นะแต่ถ้าเป็นตัวเล็กแบบนี้วิ่งได้ที่ Max Speed ที่ ห้าพัน เลยนะปกติมอเตอร์เนี่ยวิ่งไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้วิ่งไป ห้าพัน คิดดูว่า ประมาณ สามสี่ เท่าของรอบมอเตอร์ปกติที่วิ่งเลยนะวิ่งเร็วมากๆนะครับ ถามว่า coupling นำไปใช้กับงานอะไรก็คือที่เราเห็นทั่วไปก็เป็นพวกปั๊มนะปั๊มน้ำที่หมุนรอบจัด feed สูงๆนะครับต้องการ feed อาหารเข้าไปสู่ในรายการผลิตนะครับหรือเป็นพวก blower นะครับ blower บางทีเนี่ย วิ่งพันกว่ารอบจากมอเตอร์เนี่ยไม่พอต้องใช้ coupling เนี่ยต้องมีเกียร์ทดนะครับแล้วก็ทำให้มันเร็วขึ้นฉะนั้นตัว coupling เนี่ย บางครั้งมันมีการเดินหยุดบ่อยๆ coupling จะเป็นตัวช่วยได้นะครับช่วยได้ในที่หมายว่าช่วยรับแรงกระแทก absorb ไว้ได้นะครับแรงบิดแรงกระแทกเพราะว่าการวิ่งของเพลาแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีแรงกระชากในจุดเริ่มต้นเสมอนะครับอันนี้จะช่วยได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนสเปคนี่ก็จะมีบอกนะครับว่าไอตัว ยางเนี่ยรับอยู่ที่ torque เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ตัวที่เป็นยูริเทนเท่าไหร่ ยกตัวอย่าง MT ห้าสิบ นะครับ ตัวที่เป็นยางเนี่ย รับแรงบิด maximum อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิวตันเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นยูเทนเนี่ย เจ็ดจุดแปดห้า นิวตันเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า นี่ ฉะนั้นค่าทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะต้องคำนวณมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกใช้ตามตารางได้เลย มันถึงจะเป็นตัวเลขที่ไปใช้งานแล้วเลือกใช้งานง่ายนะครับ อ่าฮะ วันนี้ก็ อ่า พูดคุยในเรื่องของ coupling เนี่ยค่อนข้างมันจะเป็นผมว่าน่าจะเกิน หกเจ็ด อี พี ได้นะครับในเรื่องของ coupling ซึ่งมันก็ใกล้หมดแล้ว ผมว่า coupling ควบคุมเนี่ยเกือบจะ การใช้งานในอุตสาหกรรมในเกือบทั้งจะครอบคลุมหมดแล้วทั้งในเรื่องของการผลิตในการอาหาร blower ในการลงในเกี่ยวกับยาปั๊มน้ำเนี่ยผมว่าใช้แค่ที่ผมอธิบายไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะครอบคลุมละมีทั้งไอตัวที่เป็นตัวเล็กนะเป็น joint coupling หรือเป็นตัวใหญ่ที่เป็น tie coupling แบบ diameter สามร้อย สี่ร้อย ก็มีนะครับเนาะต่อไปคิดว่าน่าจะ พูดคุยในเรื่องของเรื่องอื่นบ้างนะครับนอกจาก coupling เพราะว่า cover หมดละสนใจสินค้านะครับของเราได้นะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์เราได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบสต์คอนเวเยอร์ เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับในช่องค้นหาข้างบนเนี่ย สนใจ สินค้าตัวไหนพิมพ์เข้ามาก่อนนะครับถ้าบางทีเรายังนึกไม่ออกนะครับว่าจะเป็น coupling เป็นตัวขาชิงเป็นตัวอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับมันจะมีตัว list เมนูเนี่ย suggest มาให้นะครับถ้าเราเห็นตัวไหนที่เป็นใช่ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะมันจะพาเข้าไปดูเราเนี่ยไปหาสินค้าตัวนั้นซึ่งในสินค้าตัวนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของแคตตาล็อกมีเรื่องของ บางอันเนี่ยก็จะมีให้ดาวน์โหลดของไฟล์ part สาม ดี ด้วยเราก็พยายามจะอัพขึ้นไปให้ลูกค้าเชิงวิศวกรรมเนี่ยหรือคนที่เขียนแบบเอางาน drawing เนี่ยไปประกอบได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ หรือพอดูสินค้าแล้วยังไม่เข้าใจหรือยังมีข้อมูลหรือมามีข้อสงสัยนะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานั่นเองนะครับจะมีฝ่ายขายแล้วก็มีทีมวิศวกรของเราเนี่ยคอยให้คำตอบลูกค้าอยู่ด้วยเช่นกันนะครับที่ at sign นะครับ Best Conveyor Center นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ไลน์ โอ เอ at sign Best Conveyor Center นะครับ เนาะแล้วก็ ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถามมาที่ ไลน์ โอ เอ ได้นะครับหรืออยากจะสอบถามโทรมาพูดคุยนะครับก็โทรมาที่เบอร์ฝ่ายขายได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง เจ็ด สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แป ด หก สาม สอง เจ็ด สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะมีฝ่ายขายของเราเนี่ยคอยรับโทรศัพท์เบอร์นี้ไว้ให้นะครับ ซึ่งคลิปคอนเทนต์ของเราเนี่ยอยู่ใน channel ของเราเนี่ยก็จะมีโซเชียลหลาย ๆ ที่นะ ในช่อง YouTube เนี่ยของเราคลิปก็มีไป ห้าร้อย กว่าคลิป เกือบจะ หกร้อย กว่าคลิปแล้วนะครับ เป็นสาระความรู้ดีๆเนี่ยก็จะมีเรื่องเรื่องของวิศวะรีวิวนะครับ แล้วก็มีเรื่องของคอนเทนต์วิศวะฉลาดเลือก แล้วก็มีเรื่องอื่น ๆ ในเรื่องของ Product นะครับ คอยบอกว่า Product ตัวนี้ใช้แบบไหนยังไงอย่างนี้นะครับ สามารถไปค้นหาแล้วก็สืบหาได้เลยนะครับ YouTube Channel Channel ของเรานะครับก็คือ s i Best Conveyor Center นะครับ ค้นหาได้เลยก็จะขึ้น Channel ของเรานะครับในช่องนี้ หรือจริงๆช่องของเราอีกอันนึงที่เราทำขึ้นมานะก็คือช่อง TikTok นะครับ ก็คือ s i Best Conveyor Center เช่นกันนะครับ ไปดูได้นะอันนี้อาจจะค่อยๆ ทยอยทำขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคลังความรู้ในเรื่องของคลิปวิดีโอเนี่ย จริงๆแล้วเราจะไว้ที่ YouTube Channel เป็นหลักนะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจสินค้าเข้าไปที่เว็บไซต์ best conveyor center com นะครับ อยากจะสอบถามพูดคุยแชทมานะครับ ในช่องทาง Line โอ เอ ของเราก็คือ at sign best conveyor center นะครับ หรือจะโทรสอบถามเข้ามาได้ก็คือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ YouTube Channel ของเราก็ at sign best conveyor center เอาง่ายๆนะครับ ไม่รู้อะไรเนี่ย search ก่อนเลยครับ Best Conveyor Center ของเรานะครับ จะมีทุก Channel ไว้คอยบริการให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้สาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของ อี พี ที่ สิบสาม Hyper Flex Coupling เอ็ม ที นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจสอบถามก็ทักเข้ามาได้นะครับเนาะก็ อี พี ที่ สิบสาม ของเราก็น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่รับชมไลฟ์ทาง Facebook ของเรานะครับ หรือไปติดตามของเราย้อนหลังได้ในที่ YouTube Channel ของเรา เดี๋ยวเราจะเอาคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยลงไปตรงนั้นได้นะครับ สุดท้ายวันนี้ก็คือ เอ็ม ที คืออ่ายาง coupling แบบ Hyper นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม เค เนี่ยคือสุกี้อ่าหิวเลยครับตอนนี้เราไปหากินกันเป็นหมูย่างนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ติดตาม อี พี ที่ สิบสี่ ของเรานะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันได้นะครับ กับผมนรินทร์ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรครับ
กำลังหลุดไลน์ครับโอเคหลุดแล้ว
ต้องเปลี่ยนไมค์ใช่ไหมเปลี่ยนไหม
ต่อต่อเลยเพื่อนไม่ได้ใช้แล้ว